อ้าวกัดทำไมเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
นี่วันนี้นะเราอะไปซื้อชานมไข่มุกมาซึ่งเขาบอกว่าร้านเนี้ยนะเป็นร้านลับแต่เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นร้านลับยังไงแต่ดูหน้าตาน่ากินนะเนี่ยงั้นเข้าไปกินในบ้านดีกว่า นี่ ได้มาแล้วลองกินเลยดีกว่า อืม กินเลยดีกว่า อืมอร่อยอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ ฮะ ทำไมเรารู้สึกเหมือนเจ็บๆคออ่ะ ซึ่งเขาบอกว่าร้านเนี้ยนะเป็นร้านลับ
เป็นร้านลับ
หรือว่าชานมไข่มุกหวานเกินไป เฮ้ยแต่มันรู้สึกเจ็บขึ้นแล้วว่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย โอ๊ย โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ย
เป็นร้านลับ
หิวเนื้อ หิวเลือด ไปหาเลือดกับเนื้อกินดีกว่า
โฟกัสเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยพี่กูทำงานอยู่ โอ้โฟกัสพี่จะทำงาน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยโฟกัส เฮ้ยโฟกัสเป็นซอมบี้เฮ้ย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 นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยโฟกัสเป็นซอมบี้
หนีไปแล้ว เฮ้ย มีคนอยู่ข้างหลังอีก อืม
เฮ้ยอะไรใครสกินเนี่ย ก็ไม่เห็นมี อ่ะ พี่ต่าย สกินหนูปะเนี่ย
เปล่านะไม่ได้สะกิดนะพี่ทำงานอยู่
เอออะไรเนี่ย เฮ้ยโฟกัส
อืม
โฟกัสเป็นไรเนี่ย
อ่า
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยจะกัดเหรอเฮ้ยไม่อยู่แล้ว
อ่า อ่า อ่าอ่า อืมหนีไปอีกคนนึงแล้วอ่ะ เฮ้ย เหลือคนนี้เอ้
เฮ้ยอะไรนี่โฟกัสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะโฟกัสเป็นซอมบี้อ่ะเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยไปดีกว่า
อ่า หนีไปอีกคนแล้ว เฮ้ย คนสุดท้ายอืม เหรอ
อ้ายกัดทำไมเนี่ย
อืม อ่า
อ่าอ่า
น่า คนกันเลย
อ่าพวกเดียวกัน
เดียวกัน
พวกเดียวกัน อ่า
เอ๊ะ ไปหาเนื้อกินกันดีกว่า
ไปเออ เออ
เฮ้ยแอบตรงไหนดีอะ ตรงนี้ละกันเดี๋ยวโฟกัสไม่เห็น เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทำไงดีอะเฮ้ยนี่แหละ
มาอีกแล้ว
เฮ้ยกินกินมาจากในนี้
นี่เหรอ
ใช่
เอองั้นเราเข้าไปไหม
เย้ สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
ว้าว เฮ้ยเราจะหลบตรงไหนดีอะที่แบบไม่ให้ซอมบี้เห็น เอ๊ะตรงนี้ละกัน ไม่มีใครเห็นแน่ โฟกัสคงไม่เห็นแล้วแหละเราจะไม่ต้องโดนซอมบี้กิน
เฮ้ยให้กินที่กินมาจากตรงนู้น
นู่นเหรอ
ใช่
ไป เฮ้ยไปดักทางไว้ให้นะโฟกัส
เป็นพวกเดียวกันแล้ว ไป
ไปต่อดี
ไปตรงโน้นกันดีกว่า
เฮ้ยหลบตรงไหนดี
โอ้ตรงนี้แล้วกัน มีรูพอดี เฮ้ยมันยังไม่ค่อยเนียน น่าจะได้แล้วแหละ ซอมบี้ไม่เห็นแน่นอน
อยู่ตรงไหนโฟกัส
เหมือนอยู่แถวๆนี้เลยอะ
แถวนี้เหรอ
นี่แหละกินตรงบริเวณนี้นี่แหละ
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
เฮ้ยเจอแล้ว
ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
เจอได้ไงเนี่ย มันเนียนแล้วนะเนี่ยเอ้ยไม่เอา
กินเลยอ่ะ อ่า วี
พวกเดียวกันแล้ว
เอ๊
ไปกินเนื้อกันดีกว่า
ไปกัน
เหลือคนสุดท้ายแล้วเราต้องกินให้อิ่ม
ไป
โอ้ย หลบตรงไหนดีเนี่ยโอ้ยตรงนี้ดีกว่า โอ้ยอะไรเนี่ยกำลังทำงานอยู่ก็เจอซอมบี้ โอ้ย
อะไร ทำไม
เฮ้ย กิน
ไปกินเหรอ
กินมันมาจาก แถวๆนู้นเลยอะได้กินไหมได้กินไหมได้กิน
เฮ้ยได้กินเหมือนกัน
กินดูน่ากินนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยเราโอ้ย
ไปดูก่อน เฮ้ย กินกินมาจากตรงนู้นพวกเราจากทางเลยทั้งหน้าทั้งหลังได้ ได้หน้าเอง ได้ พร้อมยังพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง
โอ้ย เป็นซอมบี้เหมือนกันหมดเลย
อ้าย อืม จะทำยังไงดีล่ะ ไม่มีเนื้อให้กินแล้วอ่ะ
นั่นสิคนหมดแล้วอ่ะเฮ้ย ได้กลิ่นไหม พวกเราได้กลิ่นไหม
ได้กิน
ใกล้ๆนี้แหละ
อ้า
กินคนดูเลยละกัน
อ้า
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน